ดู ที่นี่ก็อยู่ที่ระยอง เขาเรียกอะไรอะรู้แค่ว่าตรงเนี้ยระยองอะ ไปดูดีกว่าพี่เขาตกอะไรตรงนู้น มันน่าจะมีปลานะอยู่ใต้หินเนี่ย ดูลุงเขาตกอะไรวะ นี่นี่ขึ้นหน้าคันเบ็ด ลุงตกอะไรอ่ะ ขวดเบียร์ด้วย ลุงตกอะไรอะครับ
ตกปลาเก๋า
ตกปลาเก๋า อ๋อ มันมีเยอะครับแถวนี้
มัน ก็พอมีตัวแต่ว่านานๆจะได้ตัวนึง
อ๋อปลาเก๋าเหรอ
อ่า
ไอ้ตัวนี้ก้อนหินนี่คือเขาเอามาเหรอครับ
ใช่ครับที่เขามากองครับ
เฮ้ย หมุนแล้ว ถุงพลาสติก อ่า ไม่โดน เราใช้เหยื่ออะไรครับ
กุ้งครับ
อ๋อ เป็นกุ้งสดใช่ไหมครับ
ครับกุ้งสด
ที่นี่คือเขาเรียกอะไรครับ อันนี้คืออำเภออะไร
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง ตำบล พอดีผมขี่ผ่านมา เห็นมันสวยดี
อ๋อ ผมก็ไม่ใช่คนที่นี่แล้วพื้นที่เราไม่ใช่คนพื้นที่
อ๋อ พี่ก็ไม่ใช่คนพื้นที่
ครับ
อันนี้คือเขาเอามาถมใช่ไหมก้อนหินเนี่ย
ใช่ใช่เขามากองกันคลื่นมันเป็น
อ๋อ กันคลื่น
ใช่
อ๋อ
ฝายกันคลื่น
ไอ้พื้นที่ข้างล่างตรงนี้ที่เป็นลานตรงเนี้ย มันเอารถลงมาจอดได้ไหมครับ หรือว่ามีเจ้าของ
มันก็ไม่มีเจ้าของรถจอดได้ครับกลางคืนอย่างเงี้ยกลางวันอย่างเงี้ยเราจอดได้ไม่เป็นไร
อ๋อ ได้จอดได้เนาะ
แต่ว่ามันลงมามันจะติดเป็นทรายเป็นทรายแล้วมัน
อ๋อ เป็นทรายแต่ถ้าขับสี่ก็ลงได้อยู่เนาะ
ครับรถ ใช่ใช่ครับ
โอเคตอนแรกผมนึกว่าเดี๋ยวเขาว่าเอาผมก็ไม่กล้าลง
โค
แล้วมันกินเร็วขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องรอ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ครับ
ลุงได้สักตัวยังครับ
ได้หลายตัวอยู่ครับ
ได้หลายตัวเลยผมขอดูหน่อยได้ไหม มันเป็นยังไงไอ้ปลาเก๋าเนี่ย
เก๋าไอ้เก๋าตุ๊กแกเก๋ารังผึ้ง
ไอ้เจ้า ตกไปทำไงเนี่ยไม่ทำงานพอดี อยู่ในกระปุกนี่ใช่ไหมลุง
ครับผม
นี่อ๋อเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่ปลาเก๋า แล้วปลาอะไรตัวลายๆเนี่ยครับ ใช่หมดเลยเหรอครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับปลาเก๋าไอ้เก๋าเก๋ารังผึ้ง
อ๋อ มันก็สวยนี่ลุงทำไมไม่เอาไปเลี้ยงอ่ะ
ครับ มันเลี้ยงไม่ได้แล้วขึ้นมาพักเดียวมันก็ตายแล้ว
อ๋อมันต้องเอาน้ำไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวล่วง ปิดดีกว่า
โดด
เฮ้ยดึงแล้ว
ไม่ทัน
ไม่โดนอ๋อมันกินไวมากเลย
อืม
ไม่เสียเหยื่อไปดีกว่าเดี๋ยวลุงเขาจะเฟี้ยงเบ็ด ขวดเบียร์ด้วย ก็ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปดูข้างหน้า ตรงนู้นที่ปันจันทร์ตรงนู้นน่าจะเป็นโรงงาน ตรงนู้นใช่โรงงานไหมลุง
ไหนครับ
ฝั่งนู้นนะครับ เป็นท่าเรือเหรอครับ
ท่าเรือ
อ๋อฝั่งนี้เป็นนิคมโรงงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อฝั่งนู้นเป็นท่าเรือ ว้า เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือดีกว่า ไม่รู้จะไปไหน ไอ้กระติกที่ลอยอยู่ในน้ำนั่นคืออะไรครับ อืม ไปไม่กวนละเดี๋ยวผมไปดีกว่า เราจะไปต่อ นี่วิว เห็นเปล่าวะ ก็จะมีที่ให้นั่ง ถ่ายรูป บรรยากาศดีนะ ก็เดี๋ยวจะไปนิคมต่อนะครับ ไปดีกว่า